ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้ Captiva ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ พามาแก้ปัญหาตัวนี้นะครับ คือหลายคนใช้รถหรือว่าซื้อรถ Captiva รุ่นเก่าๆมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นะฮะ ก็จะเจอปัญหา หน้าจอตรงนี้ มัน คล้ายๆกับเป็นรอยไหม้ใช่ไหมครับ ทีนี้ หลายคนก็คิดว่ามันจะต้องเปลี่ยนทั้งชุด ถ้าเปลี่ยนทั้งชุดนี้ก็น่าจะใช้ตังค์เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าใครมีกำลังในการซื้อ ของใหม่ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าบางคนนี่ซื้อรถมาแพงแล้วนะครับ เสียตังค์ซื้อรถแล้วไม่พอนะครับ ก็ต้องมาเสียตังค์ เปลี่ยนอะไรอีกนะฮะ แอดก็เลยจะพามาใช้วิธีหรือว่าเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้ เราได้หน้าจอตัวนี้กลับคืนมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ ว่าจะแก้ไขยังไงนะฮะ อันดับแรกนะครับ เครื่องมือก็ต้องมีหนึ่งใบมีดโกน หรือว่ามีดโกน กันคิ้วอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ สองก็คือ ถ้าเป็นไปได้นะครับ มีน้ำยาไล่ฟองอากาศก็ยิ่งดีเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องนี้ ก็ใช้น้ำผสมซันไลต์ผสม ผงซักฟอกก็ได้นะครับ เอามาทาๆก่อนก่อนที่จะติด แต่ก็ให้ระวังด้วยนะครับ ระวัง น้ำมันจะซึมเข้าไปโดนแผงวงจรด้วยนะครับ หรือจะไม่ทาก็ได้นะครับ มีฟองอากาศนิดหน่อยก็คงจะไม่เป็นไร ขอแค่ใช้งานได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนแล้วกันนะครับ วิธีการก็คือเอาใบมีดโกนนะครับ กดลงไปที่หน้าจอแล้วก็ขูดออกมา ขูดออกมาเรื่อยๆนะครับ จน จนหมดหน้าจอนี้นะครับ ก็คือ เศษฟิล์มที่มันจะออกมานะครับ มันจะคล้ายๆกันกับ กับไขเทียน ลักษณะจะคล้ายๆกับไขเทียนนะครับ ออกมาเป็นขุยเป็นขุยเป็นขุยออกมาเรื่อยๆ ก็ให้เราเอาใบมีดโกนเนี่ยขูดไปเรื่อยๆนะฮะ ขูดไปจนกว่ามันจะหมดหน้าจอ แล้วก็ขูดเกลี่ยเกลี่ยให้มันเรียบ ให้หน้าจอมันเรียบนะครับ คือด้านในมันเป็นกระจก นะครับ กดลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำให้ หน้าจอเป็นรอยนะครับ แต่ก็ให้ระวังระวังนิดนึงด้วยแล้วกัน หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดนะครับให้เรียบ แล้วก็เอาฟิล์ม ฟิล์มนี่เป็นฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ เป็นฟิล์มที่ใช้ติดกับพวกจอ แอล ซี ดี จอคอมพิวเตอร์ สำหรับฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ ก็ใช้ฟิล์มความทึบความมืดความสว่างก็แล้วแต่เราจะเลือกเอานะครับ แต่ก่อนที่จะติดก็คือให้เรา หมุนหาองศาก่อนนะครับว่า มุมไหนถึงจะมองเห็นตัวเลขนะครับ อันนี้ต้องให้ให้หมุนดูก่อนนะครับ พลิกไปพลิกมาหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับว่า ตรงที่คนขับเนี่ยจะมองเห็นตัวเลขขึ้นมาได้เนี่ย มันอยู่มุมไหนแล้วค่อยติดนะครับ ไม่ใช่ว่าแกะปั๊บแล้วติดเลยนะฮะ คันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ พอดีว่าเห็นเพื่อนๆไปโพสต์ถามกันเยอะนะครับ ก็เลย เอาเทคนิคมาฝากกันนะฮะอาจจะไปขัดผลประโยชน์ของใครบางคนแอดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แอดคิดว่าเทคนิคแบบนี้น่าจะมีการบอกต่อกันดีกว่า ดีกว่าที่จะไป เสียเงินซื้อใหม่ ที่ราคาแพง แต่ถ้าใครที่มีกำลังซื้ออันนั้นก็ ไม่ว่ากันเนาะแต่บางคนที่อาจจะไม่มีกำลังซื้อนะครับ ก็อาจจะใช้เทคนิคนี้ลองทำดูนะครับ อย่างอันนี้ก็แอดก็ทำเองนะครับ ก็ใช้มาได้ปีกว่าๆแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เวลาติดก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก จะไม่เหมือนกับที่ช่างเขาทำ นะฮะ ถ้าช่างเขาทำก็จะสวย อาจจะดูเรียบนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งฟองอากาศ แล้วก็ ฟิล์มก็อาจจะติดไม่ไม่สนิท นะฮะ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหม มันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนวิธีแก้ไข วอลลุ่มปรับแอร์แล้วก็พัดลม เราก็ได้ลงไปคลิปก่อนแล้วนะครับ ยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูเด้อนะฮะ กับบรรลัยการช่างนะฮะ ออกตัวก่อนนะครับว่าแอดไม่ใช่ช่างนะครับ นะฮะ แต่แอดชอบรื้อนะฮะ <laughs> ซื้อ captiva มานี่ก็คิดอยู่แล้วว่ามันเป็นรถเก่า มันก็ต้องเจอปัญหาบ้าง อะไรบางตัวก็น่าจะหมดอายุ หรือว่าเสื่อมสภาพตามการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ ต้องปลุกความเป็นช่างในตัวคุณขึ้นมา ก็เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ ก็ถือซะว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่งบน้อยนะฮะ หรือว่าคนที่ไม่รู้ว่าจะไปซ่อมที่ไหน อยากจะลองทำเองดูบ้างก็ลองดูได้เลยนะครับ ส่วนแผ่นฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ใน Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะครับ มันจะมีพวก เศษฟิล์มที่เขาใช้ติดพวกจอ แอล ซี ดี จอคอมพิวเตอร์พวกนี้นะครับ เหลือๆเขาก็จะมาลงขายในราคาที่ถูกๆนะฮะ บางคนก็จะขาย สามแผ่น ห้าสิบ หรือว่าจะซื้อเป็นแผ่นใหญ่เลยก็ได้นะครับ แผ่นใหญ่ก็น่าจะประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ลองลองดูนะฮะ เผื่อจะได้ save เงินในกระเป๋าเราได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบการนำเสนอหรือว่าเทคนิคดีๆ จากช่องเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆต่อๆไป เดี๋ยวจะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ